안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับ และสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของ BABYMONSTER นะครับให้ทุกคนได้รับฟังกัน เริ่มกันที่คนแรกเลยก็คืออาสะนั่นเองสาว taste ดีสาวญี่ปุ่นใน BABYMONSTER นะครับแฟนๆบอกว่าในตอนนี้อาสะคือมาเขย่าหัวใจแฟนคลับแรงมากๆ จนอยากจะเห็นเลยว่าถ้าหากอาสาเนี่ยรับบทนะครับพรีเซนเตอร์สาวหรือว่า brand am สาวท่านหนึ่งเนี่ยจะปังขนาดไหนโดยเฉพาะในเรื่องของแฟชั่นแฟชั่น การแต่งตัวเสื้อผ้ากระเป๋านะครับอาสาเนี่ยเป็นคนที่ taste ดี และแฟนๆเนี่ยก็ชอบตอนที่อาสาเนี่ยแต่งตัวเองนะครับไม่ได้แบบว่าเอ้ย costume คนนั้นคนนี้แต่งให้เพราะมันจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ทุกคนนั้นรู้สึกว่านี่แหละเหมาะมากๆเลยกับการเป็นสาวแฟชั่นแห่งวง และช่วงนี้เนี่ยอาสานะครับก็จะไปโผล่ที่ ไอ จี คุณพ่อที ไอ จี พี่สาวทีทำเอาแฟนๆเนี่ยว้าวุ่นกันเลยอยากเห็นมากว่าถ้าหากมี ไอ จี เดี่ยวนั้นอาสาเนี่ยจะทำ ไอ จี ให้เป็นตัวแม่ขนาดไหน อย่างใน ไอ จี ของพี่สาวอาสาเองนะครับก็นั่งถ่ายรูปอยู่บนเก้าอี้ มือข้างนึงเนี่ยถือโทรศัพท์ไว้ ผมอะปิดหน้านะครับหันข้างไม่ได้แบบสว่างสวายเหมือนเซตอะไรมา แต่ว่ารูปนี้ก็ทำให้แฟนๆเนี่ยรู้สึกว่าโหทำไมอาสานั้นเนี่ยถึงสวยจัง นี่ขนาดไม่เห็นหน้าแต่ว่าทุกอย่างนั้นมันดูดีไปหมดเหมือนกับเป็น influ ตัวท็อปถ่ายเพื่อจะรีวิวของอะไรในรูปนี้เลย และก็ยังมีรูปที่อาสาเนี่ยเดินขึ้นบันไดนะครับใส่แจ็คเก็ตหนัง พันผ้าพันคอ แล้วก็สวมหมวกนะครับ แต่ว่ารูปนี้เนี่ยกลับโคตรเท่มากๆ จาก feel แรกเนี่ยอาสาเป็นสาวแซ่บๆนะครับที่นั่งเล่นโทรศัพท์มือถือ ครั้งนี้เปลี่ยนลุคมาเป็นสาวแบบโคตรเท่โคตร cool เลยเดินขึ้นบันไดมานะครับมือหนึ่งเนี่ยก็ก้มหน้าเล่นโทรศัพท์ แต่ว่าไว้มันดีมากๆจนแฟนๆเนี่ยใจสั่นกันได้ง่ายๆ แม้แต่ใส่ชุดกิโมโนเนี่ยก็ยังสวยเลยนะครับมองจากด้านหลังเนี่ยก็คือปังมากเป็นตัวแม่ญี่ปุ่นหนึ่งและก็มีคลิปที่เต้นกับพี่สาวด้วยนะครับไม่เห็นหน้าเช่นเคย แต่ว่าความปังของอาซาเนี่ยก็ทำให้แฟนๆนั้นเนี่ยรู้เลยว่านี่แหละคือตัวแม่ญี่ปุ่นของจริง แม้แต่ใส่ชุดนอนเนี่ยก็ยังรู้เลยนะครับว่า taste ดีเป็นสาว taste ดีสมกับที่แฟนๆเนี่ยแซวแล้วก็เรียกอาสะในตอนนี้เลยอาสะสาว taste ดี เรื่องของอาสะผ่านไปแล้วเรามาอัปเดตงานวงกันบ้างดีกว่านะครับเพราะว่าในตอนนี้ BABYMONSTER เนี่ยทำสถิติใหม่ได้กับยอดวิว หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านของ BATTER UP ที่เพิ่งจะผ่านไปนั่นเองโดย BATTER UP จาก BABYMONSTER นั้นนะครับขึ้นแท่นเป็น เอ็ม วี Debut ของ K-pop Group ที่มียอดวิวทะลุ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านได้รวดเร็วที่สุดนั่นเอง แถมยังเป็น เอ็ม วี ของ K-pop Group นะครับที่มียอดวิวทะลุ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเร็วที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม ที่มีการปล่อยเพลงออกมาหลายๆวงเนี่ย BABYMONSTER นั้นทำยอด หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านวิวนี้ได้เร็วที่สุดด้วยนะครับใช้เวลาเพียงแค่ สามสิบเจ็ด วันเท่านั้นนำโด่งขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งกันเลยนะครับขออนุญาตแซงหน้าวงรุ่นพี่อย่าง G-Idle ใน Queen Card ที่ใช้เวลาไป ห้าสิบสอง วัน BABYMONSTER พา BATTER UP นั้นมาในสถิตินี้ครองที่หนึ่งด้วยยอด สามสิบเจ็ด วันนะครับกับการสร้างยอดวิวทะลุ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน ปังจริงๆ ปัง มากๆนะครับสำหรับเพลงเดบิวต์เพลงนี้ของเด็กๆอสูรน้อย BABYMONSTER นี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเบมอนแล้วก็อาสาที่เรานั้นนำมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันใครคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์ขึ้นมาได้เลยนะครับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง